ใครที่อยากผิวเด้งได้ด้วยปลายนิ้วต้องดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ โปรน้องค่ะกิรณาแก้วกาหลงนะคะ เจ้าของแบรนด์คีรนาค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ กับคำว่าคีรนา แต่ถ้าพูดถึงครีมคุณยายแล้วแล้วก็หลายๆคนคงจะจำได้และคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ค่ะเราปรับโฉมใหม่นะคะ ปรับรูปแบบใหม่ ต้องบอกว่าครีมตัวนี้ขออนุญาตนำเสนอเลยนะคะ นี่ค่ะ ครีมตัวนี้ค่ะ แอมโปร นะคะ แอมโปร มาจากคำว่า I'm Professional นะคะ ฉันคือมืออาชีพในการดูแลผิวหน้าของคุณนะคะ ครีมตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่ครีมเพื่อบำรุง แต่เป็นครีมสำหรับสปาผิว เป็นครีมสำหรับการทำทรีทเมนต์ แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวหน้าเลยนะคะ หนึ่งสัปดาห์ค่ะ ให้ใช้แค่เพียง สอง วันเท่านั้นนะคะ คือวันจันทร์และวันพฤหัส หรือใครอยากจะเน้นทุกวันได้ไหมก็ได้แต่ผิวมันจะเหนื่อยเกินไป ดังนั้นนะคะ โปรน้องแนะนำค่ะว่าครีมตัวนี้นะคะ ใช้แค่เพียงสัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะช่วยยกกระชับ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือช่วยคงสภาพผิวให้แข็งแรง และอ่อนโยนอ่อนวัยด้วยค่ะ มาดูกันค่ะว่าการสาธิตการใช้ครีมตัวนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยค่ะ ได้เวลาการสาธิตการนวดหน้าการเคาะหน้าด้วยแอมโปรกันแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราปาดครีมค่ะนะคะ มาตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะสาธิตแค่เพียงข้างเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ปาดครีมขึ้นค่ะนะคะ ปาดครีมขึ้นนะคะ เมื่อเราปาดครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้วิธีการโกยผิวค่ะนะคะ ใช้มือสองข้างนี้นะคะ โกยผิวขึ้นค่ะนะคะ โกยผิว อ่านะคะ โกยผิวขึ้นนะคะ ข้างนี้ค่ะ โกยผิวค่ะนะคะ มันเป็นการย้อนสอนรูขุมขนนะคะ ซึ่งจะทำให้เนื้อครีมค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ หักนิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ หักนิ้วลง แล้วก็หมุนเป็นก้นหอยนะคะ หมุนเป็นแบบนี้ค่ะ หมุนเป็นก้นหอยกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ มาหมุนที่บริเวณช่วงช่วงบริเวณข้างแก้มหรือกระพุ้งแก้มของเราตรงนี้ค่ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ดึงขึ้นค่ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ดึงขึ้นค่ะนะคะ ท่าต่อไปกันเลยนะคะเรามา สาธิตกันต่อเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราทำการโกยแล้วก็นวดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้นะคะหลักการง่ายๆเลยนะคะเราจะทำการใช้ปลายนิ้วนะคะหมุนวนค่ะใช้ปลายนิ้วนะคะหมุนวนค่ะแล้วก็ใช้บริเวณช่วงนี้นะคะในการกดผิวเบาๆนะคะกดผิวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าดึงขึ้นค่ะนะคะข้างนี้นะคะก็คอยที่จะ ประสานตรงนี้ค่ะ หมุนนะคะหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้านะคะดึงขึ้นค่ะนะคะ ท่าสุดท้ายกันเลยนะคะเราก็จะเติมครีมลงไปสักนิดหนึ่งนะคะลงครีมลงไปเลยนะคะ อ่า และเราก็จะทำการใช้บริเวณช่วงนี้นะคะในการรูดผิวนะคะนี่ค่ะนะคะยกผิวค่ะ ใช้บริเวณตรงนี้ค่ะรูดผิวขึ้นมาเลยนะคะโกยขึ้นมาค่ะนะคะนี่โกยขึ้นมาค่ะ สุดท้ายท้ายสุดของเราในวันนี้เลยนะคะในการยกกระชับผิวหน้าด้วยแอมโปรนะคะเราจะทำการเคาะหน้านะคะ เพื่อเป็นการล็อกสภาพผิวนะคะให้ผิวของคุณยายหรือผิวของนางแบบของเรานะคะอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นนะคะเมื่อเราล็อกกระชับผิวเรียบร้อยแล้วนะคะในหนึ่งครั้งค่ะความตึงกระชับของผิวตรงนี้จะอยู่ได้ยาว เจ็ดถึงสิบสี่ วันทีเดียวเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะ เคาะเบาๆใช้บริเวณตรงนี้ค่ะเคาะเบาๆนะคะ อ่าถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะดูเลยค่ะว่าผิวหน้าตอนนี้ยกกระชับชัดมากๆเลยนะคะข้างนี้นะคะยังเหี่ยวย่นอยู่นะคะสังเกตสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าข้างนี้ดูเหี่ยวดูย่นแต่ข้างนี้ค่ะหยิบไม่ติดเลยแล้วก็มีความวาวของผิวผิวใสได้อย่างชัดเจนนะคะ หลายๆคนคงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งกระปุกนี้ราคาเท่าไหร่นะคะแอมโปรตัวนี้ค่ะปรับราคาให้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะสามสิบกรัมที่ราคาเพียงหกร้อยห้าสิบบาทค่ะโอนเงินค่ะส่งฟรีนะคะส่วนเก็บปลายทางบวกเพิ่มแค่สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นหก ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ดังนั้นนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าครีมแอมโปรตัวนี้เป็นทรีทเมนต์พิเศษ เป็นสปาผิวพิเศษ ยกกระชับย้อนวัย ให้ได้ดั่งใจภายใน ห้า นาทีค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้นะคะ ซื้อแอมโปรหนึ่งกระปุกนะคะ หรือ หนึ่ง กล่อง แถมฟรีพิเศษกันไปเลยค่ะนะคะ Perfect Skin หรือครีมคุณยายสูตรพิเศษให้ หนึ่ง หลอด ห้า กรัมฟรีๆทันทีเลยนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะโปรโมชั่นก็คงจะถูกใจหลายๆคนกันแล้วทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะ ใครอยากที่มีผิวหน้าสวยเด้งใสเหมือนคุณยาย อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ